สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความน่าสนใจของข่าวค่ะ เรื่องของแก๊งค้ายาบ้า ปรากฏว่าใช้การค้าวัวบังหน้า จับได้ เรียกว่ามีผลงานในเรื่องของการจำหน่ายยาบ้าจำนวนเยอะด้วย อีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในเขตอำเภอโคกสำโรงและอำเภอชัยบาดาล โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นางวันเพ็ญทองสุข เจ้าของบ้านเลขที่ สองทับสอง หมู่ที่ สอง ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ซึ่งประสบอัคคีภัยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สี่ ราย จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังบ้านเลขที่ แปดสิบสามทับสอง หมู่ที่ สาม ตำบลชัยนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งนายประคองภูลละมูล อายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นเจ้าของบ้าน ประสบอุทก ขออภัยค่ะ ประสบอัคคีภัยลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สาม ราย ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น ในโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดข้าราชการและเจ้าหน้าที่อำเภอโคกสำโรงและอำเภอชัยบาดาลผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบ
ถวายความเคารพ ครับขอกราบเรียนเชิญท่าน
เรียนท่านผู้แทน นายอำเภอ โคกสำโรงนะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะโดยโดยเฉพาะท่านพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์จังหวัด
ความโชคร้าย ความโชคร้ายนี้ไปให้ได้ก็ฝากให้พี่วันเพ็ญนะครับ
ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ แล้วก็พัฒนาสังคมนะครับพัฒนาสังคม สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดลพบุรีนะครับหรือพมจนะครับ
จังหวัดลพบุรี ท่าน นายอำเภอนะครับ
แล้วแล้วสภาพโครงสร้างวิศวกรก็ว่าไง ว่ายังไงก็ช่วยหน่อยช่วยกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่ว่ามันก็ต้องรอนะเพราะว่ามันทั่วประเทศ แล้วทำเดิมเป็นที่แม้แต่ทำธุรกิจ
วันนี้นะครับเป็นการ มาให้กำลังใจนะครับ
คนใส่เลย จะเอียงหลบไปไหนแล้ว นะดูสิดูดิ
ค่ะคุณผู้ชมคะ และข่าวนี้นะคะเป็นที่ฮือฮามากค่ะตำรวจบุกเข้าจับนะคะขบวนการค้ายาบ้ารายใหญ่ค่ะค้าวัวพันธุ์บังหน้าปรากฏว่าได้ยาบ้า สองแสน เม็ด
ครับ
พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งจากพันตำรวจเอกชัยมิตรสิทธิภูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชัยบาดาลว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดภายในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าหมู่ที่สองตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี จึงสั่งการให้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสายตรวจรวมสามสิบนายอาวุธครบมือ โดยได้ใช้ ในส่วนของ ชุดปฏิบัติการปปส.เข้าตรวจค้นภายในบ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวปลูกในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษ หลังจากที่ได้บุกเข้าไปภายในบ้านพบนายพุทธิพรคงเพชรอายุสี่สิบปี นายเบญจพลโภชนาอายุสามสิบปีและนางสาวน้องนุชสุขเอมอายุสามสิบหกปี ทั้งสามคนนั้นเป็นชาวลพบุรีตรวจสอบในบ้านพบอาวุธปืนขนาด จุดสามแปด มม.ซุปเปอร์จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนในแมกกาซีนจำนวนเจ็ดนัดจึงควบคุมตัวสอบสวนโดยให้การรับสารภาพจึงพาไปตรวจค้นตามพื้นที่โดยรอบบ้านและคอกวัวพันหลังบ้าน จากการตรวจค้นพบยาบ้าเป็นเม็ดมีสัญลักษณ์หนึ่ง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  ซุกซ่อนในห่อฝังดินอยู่ตามโคนต้นกล้วยและต้นไม้ รวมทั้งที่มียาบ้าบางห่อมีการละลายเป็นก้อนๆ เบื้องต้นจำนวนประมาณ สองแสน เม็ด นอกจากนี้ยังพบรถยนต์กระบะและรถยนต์เก๋งจอดอยู่ภายในบริเวณบ้านจำนวนสามคัน ในคอกวัวพันธุ์พบว่ามีวัวพันธุ์อีกจำนวนสี่ตัวเจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางทั้งหมดเพื่อตรวจสอบ จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวมาเช่าบ้านเป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลและพื้นที่ใกล้เคียงโดยซื้อขายวัวพันธุ์ดีเพื่อฟอกเงินและกลุ่มผู้ต้องหาเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดมาก่อนหน้านี้หลายครั้ง เมื่อพ้นโทษออกมายังมีพฤติกรรมเป็นผู้ขายรายใหญ่ หลังจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดและของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติดมียาเสพติดให้โทษเพื่อจำหน่ายต่อไป
ครับ
เป็นแม่กับเจ้าของพื้นที่เป็นพระเอก
มันท้องอย่าอยู่ใกล้วัว มันมันมันปิดแล้วนะ อย่าอยู่ใกล้วัวนะ
ประมาณแสนหก ตรงนู้นอีกเท่าไหร่
ยังไม่เอาขึ้นมาก็มีครับ
ยังไม่เอาขึ้นมาก็มีครับ
ที่ส่วนที่เปียกน้ำเรานับจำนวนไม่ได้
วัวสี่ตัว
ผู้หญิงเนี่ยอ๋อผู้หญิง ที่โดนจับอยู่นะครับ
ที่เดิมที่องอ่าง
ได้บ้าน เชื่อมโยงได้ไหม
บ้านเช่าครับเช่า ขายแล้ว
ไม่ที่เป็นถุงแกะมัดออกมานับดูครับมันมีมันมีถ้วน
อ่ะถ้วน
แต่ผมแกะมัดมัดนึงออกมานับมาให้มันมาโชว์ของ
ตรงไหน
สองจุด
ตรงนี้กับตรงนู้นสองที่
เป็นน้ำ
ยัง
ยังยัง
มันมันบอกว่ามันเปียกน้ำมันก็เลย ไม่รู้จะเอาไว้ยังไงมันก็เลยเอาใส่ถังนี่ฝังไว้ตรงนี้
ข้างหลังนี่ก็เป็นปืน ข้างหลังนี่ก็เป็นปืนครับอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้
ตรงนั้นอีกที่
นี่แหละข้างหลังเนี่ยหลุมหลุมนั่นแหละ อ่ะอ่ะมา
สี่
ของเรา
ใหญ่ตลอด
แกะแกะแกะให้เห็นแกะเห็นยาเลยก็ดีนะ
อันนี้เจ็ดมัด หมื่นสี่
แม่มายัง
พี่บัตรกุญแจรถเก๋งนัดนัดนั้นรถเก๋ง
คนต่อคนเอาคนต่อคนนะแต่ตรวจ
นัดนัดนั้นรถเก๋ง
ศูนย์
มามามาเรามาด้วย
หกนัด
ค่ะคุณผู้ชมคะรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณ Narongsuk การดังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ